เช็คอาการ ปวดประจำเดือนปกติ หรือเสี่ยงเนื้องอกมดลูก ภัยเงียบที่แทบไม่แสดงอาการ เนื้องอกมดลูกพบได้บ่อยในผู้หญิงอายุ 30-40 ปี เป็นการโตในโพรงมดลูก หรือโตเป็นก้อนนูนจากมดลูก ซึ่งการเติบโตจะค่อยๆโตไปอย่างช้าๆ หรืออาจมีขนาดเท่าเดิม ซึ่งขนาด ตำแหน่ง และจำนวนที่พบจะแตกต่างกันออกไป ชนิดของเนื้องอกมดลูกแบ่งตามตำแหน่งได้ดังนี้ค่ะ เนื้องอกบริเวณผิวนอกผนังมดลูก หากขนาดโตมากอาจเบียดอวัยวะอื่น หรือนำมาซึ่งอาการปวดรุนแรง เนื้องอกในเนื้อมดลูก หรือในผนังมดลูก ส่งผลให้ปวดประจำเดือน ประจำเดือนมามาก มีบุตรยาก ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดและตำแหน่งของเนื้องอก เนื้องอกในโพรงมดลูก ส่งผลให้ประจำเดือนมามากผิดปกติ ปวดประจำเดือน มีบุตรยาก และมีโอกาสแท้งบุตร ผู้ที่เป็นเนื้องอกมดลูก อาจมีอาการหรือไม่มีอาการ อาจมีก้อนเดียวหรือหลายก้อน หรืออาจมีหลายชนิดปนกันได้ โดยอาการสำคัญที่ไม่ควรละเลยก็คือ ปวดประจำเดือน ปวดหน่วงท้องน้อย ประจำเดือนนานๆมาครั้ง หรือมาบ่อยผิดปกติ หรือมาในปริมาณมาก ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะลำบาก ท้องผูก ปวดหน่วงทวารหนัก คลำเจอก้อนบริเวณอุ้งเชิงกราน หรือช่องท้องในกรณีที่เนื้องอกมีขนาดใหญ่ หรือมีจำนวนมาก ปวดเฉียบพลัน รวมกับมีไข้และคลื่นไส้ หากเนื้องอกโตนอกมดลูก และเกิดการบิดขั้วของก้อนเนื้องอก สำหรับการรักษาเนื้องอกในมดลูก เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งมีหลักการลดและสลายก้อนเนื้องอก กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด สลายภาวะเลือดคั่งในมดลูก ปรับสมดุลประจำเดือน เพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ในผู้ที่มีบุตรยากที่เกิดจากเลือดคั่งอุดกั้นภายในมดลูก ลดอัตราการเป็นซ้ำ จึงเป็นข่าวดีและเป็นทางออกของผู้ที่เป็นเนื้องอกในมดลูก ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399